ด่วน อนุทินได้หารือกับทรัมป์แล้ว เมื่อเร็วๆนี้ นายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีได้หารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่งมีข่าวดีที่มาพร้อมกับภารกิจสำคัญ ทรัมป์ได้แสดงความกังวลและให้ความสนใจในเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะการดำเนินการเพื่อมนุษยธรรม ทรัมป์ได้กล่าวไว้ว่า หากประเทศไทยสามารถเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุดก็อาจนำไปสู่การลดอัตราภาษีนำเข้าของสหรัฐ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 19% นี่คือโอกาสครั้งสำคัญ แม้จะเป็นเพียงคำพูดเริ่มต้น แต่รัฐบาลก็ถือเป็นภารกิจที่ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อใช้จังหวะนี้ในการต่อรองผลประโยชน์สูงสุดของคนไทย ขณะเดียวกันเรายังคงยืนยันให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบอย่างเป็นทางการ กรณีที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิด ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเดินหน้า 2 ทาง 1 คือเร่งทำภารกิจด้านมนุษยธรรมเพื่อเปิดประตูการค้า และ 2 คือการรักษาความมั่นคงและศักดิ์ศรีของไทยอย่างเข้มแข็ง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ